อ่าสวัสดีนะครับวันนี้ เจอกันนะครับช่วงสายๆหน่อยนะครับวันเสาร์นะครับที่สามนะครับ อ่ะวันนี้นะครับก็มีเกมมาให้เล่นนะครับนี่ อ่า มีเรามีของรางวัลนะครับ นี่นะครับ อ่านี่เลยนะครับนี่ อ่า หลอดไฟสีนะครับแบบรีโมทปรับระดับได้นะครับทุกโทนสีทุกเฉดสีนะครับ อ่าเรามีด้วยกันสองชุดนะครับ อ่ามีเกมให้เล่นนะครับจากหนุ่มหล่อใจดีนะครับจากจังหวัด จันทบุรีนะครับนี่นะครับอ่าที่เคยเป็นสปอนเซอร์ให้กับเจ้าเอ็มนะครับ อ่าก่อนหน้านี้นะครับก็โอนเงินนะครับ ให้มาแต่งรถกับเจ้าเอ็มนะครับ อ่า บอกว่านะครับอยากร่วมเล่นเกมนะครับเดี๋ยวสมทบทุนนะครับ ซื้อเจ้า สวิตช์ไฟรีนะครับแบบรีโมทสองชุดนะครับอ่าให้กับพี่ๆน้องๆได้เล่นกันนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ อ่ะก็มีด้วยกันสองข้อนะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอกดนี้ออก มีด้วยกันสองข้อนะครับแบบง่ายๆเลยนะครับผม อ่าก็ มีสองข้อที่จะให้พี่ๆน้องๆได้ตอบกันนะครับอ่าข้อที่หนึ่งนะครับ อ่า หนุ่มหล่อคนนี้นะครับน้องคนนี้นะครับอายุเท่าไหร่นะครับอ่าข้อหนึ่งนะครับ ยี่สิบเก้าหรือสามสิบนะครับอ่าตอบมาเลยนะครับยี่สิบเก้าปีหรือสามสิบปีนะครับ ข้อสองนะครับอ่าชุดพักเท้าขาสตาร์ทขาเบรก อ่าบวกค่าแรงก่อนหน้านี้นะครับโอนมาให้เจ้าเอ็ม อ่าซ่อมรถนะครับที่ผมจัดการให้เจ้าเอ็มนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับมีหกร้อยเจ็ดสิบ กับหกร้อยแปดสิบนะครับอ่าสองข้อมีไหมขายไหม ได้ยัง เออไปเดี๋ยวไปนู่นกัน อ่ะเอาจานไปด้วย เอาจานถ้วยนะอ่ะนะครับข้อที่หนึ่งนะครับอายุยี่สิบเก้าปีหรือสามสิบปีนะครับ ข้อสองนะครับชุดพักเท้าขาเบรกขาสตาร์ทกับค่าแรงนะครับ อ่าที่เคยโอนมาให้เจ้าเอ็มนะครับให้กับผมนะครับ service เปลี่ยนนะครับพักเท้าขาสตาร์ทขาเบรกนะครับให้กับเจ้าเอ็มในราคาหกร้อยเจ็ดสิบหรือหกร้อยแปดสิบนะครับอ่ามีสองข้อสอง choice นะครับให้เลือกนะครับอ่า ใครตอบถูกตอบ ใครตอบถูกนะครับเป็นคนแรกนะครับทั้งสองข้อนี้นะครับก็รับไปเลยนะครับนี่นะครับ อ่ามีสองรางวัลนะครับที่หนึ่งที่สองนะครับอ่ามีสองรางวัลนะครับใครตอบถูกตอบถูกนะครับเป็นคนที่หนึ่งคนที่สองนะครับเดี๋ยวผมจะ search ดูนะครับว่าใครตอบถูกนะครับมีสองรางวัลนะครับอ่านะครับ อ่าถ้าอยู่ไกลต่างจังหวัดนะครับก็ ขอความกรุณานิดหนึ่งนะครับค่าจัดส่งนะครับก็ประมาณสามสิบเก้าบาทนะครับผมอ่า โอนมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจัดส่งให้แต่ถ้าอยู่ที่นี่นะครับก็ มาใส่ที่ร้านได้เลยค่าแรงนิดหน่อยนะครับอ่าตามที่ตกลงกันนะครับนี่ สองรางวัลนะครับอ่าสนใจนะครับก็ร่วมสนุกด้วยกันได้เลยนะครับอ่าคลิปนี้สวัสดีครับ